เกษตรบ้านๆสวนแมกไม้มนตราต้นไม้นานาพันธุ์
สวนแมกไม้มนตราต้นไม้นานาพันธุ์
เกษตรบ้านๆ สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ค่ะ เราพามาชมไม้ใบสวยอีกหนึ่งชนิดค่ะ ต้นนี้ที่เห็นอยู่นะคะ เป็นพืชตระกูลแอนโทเรียมค่ะ หรือที่เราจะเรียกกันว่าหน้าวัวใบนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าวัวใบผักกาดค่ะ ต้นนี้นะคะก็จะเป็นต้นที่เราจะนำมาเปลี่ยนกระถางค่ะ เนื่องจากว่าน้องมีรากเดินเต็มแล้วนะคะ ซึ่งเราก็จะแกะถุงออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดกิ่งนะคะ มาค่อยๆตัดรากของน้องค่ะ ตัดออกให้รอบเลยนะคะ เพื่อที่จะเป็นการให้รากของน้องได้แตกออกมาใหม่ เมื่อเรานำไปปลูกค่ะสำหรับหน้าวัวใบผักกาดนะคะ ก็จะเป็นข้อดีอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือ เมื่อเราตัดรากของเขา แล้วนำไปปลูกใหม่ เขาก็จะไม่ค่อยทิ้งใบเหมือนกับพืชชนิดอื่นๆค่ะ ซึ่งเราจะตัดแต่งรากให้เหลือเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านนี้ที่เห็นก็จะเป็นเหง้าของเขาค่ะ บริเวณนี้นะคะ ต้นนี้นะคะจะเป็นเหง้าของเขาที่เราได้ตัดเอาไว้ แล้วก็นำไปชำ ซึ่งก็จะมีลำต้นใหม่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะตัดแต่งแยกต้นออกมาได้อีกเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นการขยายพันธุ์โดยการตัดเหง้านะคะ ขยายพันธุ์โดยการใช้เหง้านั่นเองค่ะ เมื่อเราจะแยกเขาแบบนี้นะคะ ก็ตัดโดยให้มีเหง้าแล้วก็มีรากติดออกมาด้วยนะคะ เหมือนอย่างที่เราตัดแต่งรากเมื่อสักครู่ ก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งต้นแล้วค่ะ ต้นเล็กนี้นะคะ ก็สามารถที่จะแยกออกได้อีกหนึ่งค่ะ หน้าวัวใบที่เราเห็นกันใบเล็กๆแบบนี้นะคะ รู้ไหมคะว่าเมื่อตอนที่น้องโตเต็มที่ ใบของน้องจะมีขนาดของใบที่ใหญ่มากค่ะ ก็เป็นพืชอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่โชว์ความสวยงามของใบจริงๆค่ะ ในส่วนที่เหลือแต่เหง้าแบบนี้นะคะ เราเก็บเอาไปชำต่อได้เลยค่ะสำหรับหน้าวัวใบนะคะ ก็จะมีการขยายพันธุ์ได้หลายวิธีค่ะ แต่ในคลิปนี้เราก็จะมาสาธิตการขยายพันธุ์โดยใช้เหง้านะคะ โดยการที่เราตัดเหง้าเขา แล้วก็นำไปชำ เพื่อที่จะได้ต้นใหม่ขึ้นมาค่ะ หรือขยายพันธุ์โดยการแยกเหง้านั่นเองค่ะ ต้นนี้นะคะมีเหง้าที่ใหญ่มาก เราก็ตัดได้เลยค่ะ ในส่วนของเหง้าที่ใหญ่นะคะ ที่เราตัดออกมาเราก็สามารถที่จะซอยเป็นท่อนนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะนำไปชำต่อได้ค่ะ มาดูเหง้านะคะที่เรานำมาชำเอาไว้กันค่ะ น้องก็จะงอกต้นใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ บางเหง้าก็จะมีสองต้นค่ะ หน้าวัวใบเป็นพืชที่ชอบแสงรำไรนะคะ หรือจะวางไว้ในที่ร่มก็ได้ค่ะ สำหรับวัสดุที่นำมาปลูกนะคะ ก็ควรที่จะเป็นดินร่วนซุย หรือผสมเปลือกมะพร้าวสับค่ะ เพื่อให้ดินมีความโปร่ง รักษาความชื้นไว้ในดิน แล้วก็สามารถระบายน้ำได้ดีค่ะ ต้นที่เราแต่งรากเมื่อสักครู่นะคะ เราก็จะนำมาปลูกลงกระถางค่ะ เมื่อปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ แล้วก็นำไปวางไว้ในที่ร่มหรือที่ที่มีแสงรำไรค่ะ น้องก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่ปุ๋ยละลายช้า หรือออสโมโคสนั่นเองค่ะ เพื่อให้พืชได้มีแร่ธาตุอาหาร แล้วก็สามารถเจริญเติบโตได้ต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดที่จะรับชมคลิปดีๆคลิปต่อไปของช่องเกษตรบ้านๆสวนแมกไม้มนตรากันด้วยนะคะ สำหรับในคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ